ใครที่ต้องการที่แปลงเล็กวิวใหญ่แถมผ่อนได้ตามคลิปนี้มาเลยค่ะ Khokeathereview คลิปนี้เราอยู่กันที่โครงการซับสนุ่นฟาร์มวิวเฟสสองพิกัดอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง แปลง แบ่งแปลงละ หนึ่งไร่ครึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทต่อไร่ ตะโกนไปเลยกับโปรโมชั่นผ่อนได้ด้วย บรรยากาศโดยรอบนะคะ วิวเขาเล็กใหญ่ สามร้อยหกสิบ องศา สูงกว่าระดับน้ำทะเล สามร้อยห้าสิบ เมตรเลยทีเดียว ปักหมุดการเข้ามามีหลายเส้นทางนะคะ เราปักหมุดกันที่ตัวตลาดปากช่องก็ ยี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเอง ถ้าปักหมุดที่อำเภอมวกเหล็กอยู่ที่ สามสิบสาม กิโลเมตร ปักที่ตัวตลาดซับสนุ่นอยู่ที่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จุด checkpoint ใกล้เคียงนะคะ มีไร่ภูนับดาว สกาย สามร้อยหกสิบ องศาแคมป์ สวนดอกไม้วิเต้ ทอสมบูรณ์ขับ ตอบโจทย์ท่านที่ต้องการที่ดินแปลงเล็ก วิวใหญ่ ราคาไม่แรง ได้วิวได้อากาศเดินทางสะดวกอยู่ในโซนธุรกิจ ติดแหล่งชุมชน แถมโปรดี ผ่อนฟรีไม่มีดอกเบี้ย ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ตามลิงก์หรือช่องทางที่เก๋ให้ไว้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ